ที่เด็ดเฮ็ดให้เบิ่ง หมกไข่ปลากับก้อยปลาผสมกัน
กลับมาก่อน คุยเรื่องนี้ก่อน ใช่ จะมาจกอะไร โอ้ นึกว่ามาจก
โอ้
เพอร์เฟกต์ครับนี่
ผักเถิม
เติมน้ำไหม นึกว่าจะมาจกครก
ผักเถิม
นึกว่าผักไม่มีความรัก สะระแหน่ สะระแหน่ เปื้อนกระดาษกันเหรอ
สดตา สดตาไปได้
เดี๋ยวจะเพิ่งลง อย่างนั้นไม่เอา ไม่ยอม ไม่ตายง่าย ไม่ตายหรอกนะ
ลุยเลย
มันก็ดี ปลาเลี้ยง ปลาธรรมชาติ
โอ้ บัง พร้อมแล้ว
ให้ใคร
ปลาไข่คือจับมันมาเดี๋ยว
อ๋อ ยังไม่ได้
กำลังจะออกแม่แพร่ลูก
หาที่ปรึกษาอยู่
ว่าจะไปปล่อยอยู่
นุ่มๆ หอมๆ บ่คาวเลย
ยังไม่ได้เนาะ ทำอะไรล้างมือ
สด นาวบ่าวแฮกครับผมวันนี้
ผู้ชาย ผู้ชายนะ
ผูกแขนอะไรใคร
ผูกแขนน้องปิ๊กไม่ใช่เหรอ ลูกพี่ป๋องไหม ปิ๊กเลย ปิ๊กตัวเทสงาน อบต. แล้วไหม โอ้ ไม่ใช่แล้วนะ
ขันเกลือครับ นาวครับ
อ๋อ ก็จังซี่แล้ว
ไข่ปลาอย่างนี้
เพิ่นเอาใส่ขี้
ไข่ปลาครับ หมกไข่ปลา
น่ากินมากเลย
พันผิด
ขี้มือ
ขี้มือ เพราะเป็นฝีมือนะ
ขั้นสุดขี้มือครับพี่
นี่นะครับ ตึงนัว ต้มใส่ยังครับเนี่ย อีตู
โยนพาลงไปมันก็โดนผลักขาดครึ่งเลยนะครับ
อ๋อ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ปลายังครับนี่
เจ้าท่านได้เลี้ยวอายเขา
ปลาใน ปลาใน
ปลาในบ่ครับ
ใส่ผักชีโรยหน้าก่อน
ให้น้ำมัน
ก้อยลาวไปดีบ่มันก้อยใส่หัวตะไคร้ไหม
เจียดอยู่ไง
ก้อยปลา เดี๋ยวพี่ใส่ตะไคร้ครับ
ไอ้ดอกยางมาติด
ใส่หัวมัน
หัวมันทิ่มครับ ใส่ไป
เอาหัวมันล้าง
ลองเบิ่งรอบก้อยปลาใส่ตะไคร้รอบนี้ครับ
จะแหลกได้หรือเปล่า
เร็ว
แหลกไม่ได้ก็ต้องแหลก เพราะไม่มีใครลงไปเอาปลาแล้ว เพราะมันหนาว หรือว่าใครจะ
เฮ็ดจังซี่ครับนี่ มันบ่สุกบ่
ฮะ
เฮ็ดสุก ก้อยสุก
ทำเหิมๆ ครับผม
เหิมๆ โอเคครับ ปลาเป็นก้อนแล้ว เฮ็ดคือจังลาบเป็ดดิตัวนี้
ไม่รู้แหลกได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องแหลก ถ้าไม่แหลกก็ลงไปเอาปลามาใหม่ มันหนาวด้วยนะ บอกไว้ก่อน
เยอะเลยนี่ ได้ปลาเยอะมากเลยนี่ครับ
อ้าว ก็จริงๆ นะครับ ถ้าแหลกไม่ได้ก็ลงไปเอาจับมาใหม่แล้วทำให้ใหม่ แต่ว่าบอกว่าหนาวแล้วลมมาแล้วอ่ะ
แต่เพิ่มว่าแดกมาไล่ต้องให้หมากิน
อุณหภูมิเช็คอุณหภูมิ
นี่ไงตัวกิน ถังเค็ม
ไอ้บ่กินเค็ม
เออ โอเค
เค็มแล้วความดันขึ้นแล้ว ยากหมออีก
แหลกมาไล่ก็ต้องแหลก
เคสนี้เข้าไปนอน ไปนอนพักก่อนนะ ในความดันขึ้นสูงเลย
นี่ครับ รุ่นใหญ่ก้อยสู่กินเลย
บ่กินเค็มนะ โอเค
ปลานี่อะไรเนี่ย
เชฟนั่นไหมล่ะ ถามเชฟนะ ชื่อหยัง
เชฟชื่ออะไรวะ ลืมชื่อกูบัดนี้ หลงบ้านเลขที่แล้ว
เชฟชื่อเบอร์เลย เชฟเลย
กาย
พี่กาย โอ้ย บ่เหลือแล้วสัตว์
เลยแล้ว เลยแล้ว ปลาขี้เดือนบ่ ปลาขี้เดือนบ่ เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังก่อน จะไปฝากเพื่อนที่บ้าน สี่ห้าตัว ไม่ชอบซื้อ
แล้วครับผม
ไม่ชอบซื้อเพราะว่าเขาไม่ชอบทำเอง เขาทำเป็นอยู่แต่เขาไม่อยากทำ
ไม่รู้ก็ผมถาม
เวลาน้อยนะตัวนี้เนาะ พอแล้ว ประมาณนี้แหละ นี่ก็น้ำปลา ตัวที่ประโยชน์เข้มแห้ง เพิ่มความพอแล้ว แถมยาลิ้นไต
เอาไอ้ช้างไม่ใส่หมวกกับตัวคอนเซ็ปต์
เน่า
อันนี้กลับไปเอาหมวกไม่ทันเลย เห็นเขากำลังใส่หมวกแก๊ป
ยังไม่ได้กินเปลือกมัน
กำลังลากไอ้แหวอยู่เลย
เดี๋ยวกินเปลือกมันสิตกใส่น้ำ
คือผสมเขียวหวานอยู่บ่ครับ
แม่น กินเปลือกมันสิลงน้ำเนี่ย อยู่สูงยังไง
แต่ก่อนนิดหน่อยเอามาเฮ็ดใยแมงมุมหมดแล้ว ต้มเขียวหวาน เห็นบ่
ส่งคลิปมาก่อน ทำแอปขาวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวปรับแต่งหน้าก่อน ผมทำไอ้นี่ผมไปแล้ว เดี๋ยวผมไปสวมใส่
เฮ็ดเลย เอาเลยเฮาบัด
พวกนี้แก่แล้ว ถ้าตกอะไรลงมามันจะล้ม เหมือนกับล้มไปแหละ แม่งหายาก
สิลงไปข้างหลังยังไงอะ หน้าเฮาเหลือปะ
ต้องแบบนี้
เอาแบบนี้เลย ใส่ถุงมือเลย
แหลกได้หรือเปล่า
ถุงมืออนามัยนะ
แหลกได้หรือเปล่า
ได้
อนามัยที่ไหน มือไอ้ที่ผมสกปรกเมื่อกี้ผมเอาถุงนั่นแหละไป
ไม่ใช่ มัน
หน้าอีกหน้าหนึ่ง
ไง ที่ลาบมันน้อยไง มันเล็กไง
ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ
สงสัยมันต้องนานแล้ว รู้เรื่องทุกอย่าง พูดอะไรรู้เรื่อง
มีหมกหนูด้วย แต่ฝีมือไผนี่
ตั้งใจฟัง
แต่ว่า
แต่มันดีแท้
อีกว่า
แล้วเขาก็อยากสื่อสารได้
เขาไม่ยอม
รู้เรื่องด้วยไง เขาก็ไป เออ
เขาไม่ยอม
สดๆ จากหนอง สดๆ จากหนอง แซ่บมากมายมหาศาล
เพิ่นไม่ยอมสิบตัวเฮา
หอม
หมกหนูด้วย
หมกหนู หมกหนู
ชิมดูครับ
ทีเด็ด
อะไรที่มันกินยาก หากินยากๆ มันก็จะอร่อย มีคุณค่าหน่อยนึงอะ พี่เข้าใจไหม
หนูที่เราลวนไป
เหมือนที่ผมยังทุกวันนี้ยังทิ้งอยู่อย่างนั้นแหละ
ไข่ผมตัวนี้
มันใกล้
ไข่ปลาครับ
ไม่รู้อะไร
ถ้าเราหมกแล้วมัน
หมกใบตองหอม
ไม่มีกลิ่นไอ้อะไรนะ
เอาบวงให้
กลิ่นที่มันจะเน่า
ปลาสดๆ จากหนองมาปิ้ง โอ้ย
ห้ามไปใกล้ครับ
โอ้ย มาครับ ผักเสริม เขาว่าจะเสริมซื้อได้ครับนี่
ผักเถิม ผักเถิม
เถิมบอกคนไทยว่าเถิม
ผักเถิม
นึกว่าผักไม่มีความรัก
สะระแหน่ สะระแหน่
นึกว่าผักไม่มีความรัก
ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเปปเปอร์มินต์
เออ อันนี้ก็แม่น
ปลามันดีมากเลย กับเครื่องปรุงพอดีครับ บ่เค็มบ่หยังเลย
เปเปอร์กระดาษกันเหรอ ดอกกระดาษเหรอ
ถ้ามองดู
อันนี้หอมป้อม
ก็รู้แล้วว่ามันจะกินรสชาติอะไร แต่
แซ่บมากเลย ฝีมือ
ถัดไป
รสชาติอะไรเห็นมีความรู้สึก
มึงนี่บอกตัวมัน
เผ็ดเยอะๆ เขา
อ๋อ ตัวใหญ่มากครับผม ปลายังเขาเอิ้นสิ อีสบบ่
ถ้าเครื่องปรุงไม่พอนะ อยู่นี่นะ เนี่ย ต้น
ปลาใน
เครื่องปรุงไม่พอ
ครับ สดตา สดตาปลาใน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ลงยังไม่ถูกลาย ลายไม่ถูกใจ
นัวลึกตัวนี้
ลงตอนเนี้ยมันที่ฉุนมันยังไม่ถูกใจ ลายไม่สวย ไม่เอา ยังไม่เอา ยังไม่เอา
ทีเด็ด
กินไม่ได้
ปิ้งปลาเข็ง
ปรึกษาแม่บ้านน้อยๆ ด้วย
เข็งหนอง
พี่ปรุงถูกแล้ว ถ้าไม่พอเอาตัวนั้นเลย
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
วิธีกินปลาเข็ง
ลายไม่สวย
ครับ
ลงกัน
เอาหลังมันออก โอ้ มันห่อนเลย
เลยไม่เอา ใช่ สั่งลายมาก่อน
แม่น
หลังมันออกแล้วทั้งไตออก
ผม เน้นๆ แล้วผมเป็นอย่างนี้ อินดี้นะ ผมจะเลือกทุกอย่าง
ใช่
เนี่ย ที่นี่แกะขึ้นปลาทูเลยครับ
ผมมั่วๆ ไม่ได้นะ ผมต้องเลือกไว้ก่อนนะ ไม่งั้นไม่เอา ไม่ยอม ไม่ตายง่าย ไม่ตายหรอกนะ
ลุยเลย
มันก็ดี ปลาเลี้ยง ปลาธรรมชาติ
ผมมันทำพร้อมไว้ก่อน
สุดยอดมาก หอมๆ มันๆ นะครับผม
โอ้
คนพงคนเผาผมจองไว้หมดแล้ว บริจาคร่างกายแล้ว
พี่ยังไม่ได้ทำ
อย่างมากมายมาตานวะ
ว่าจะ เห็นไหม ไม่ใช้ได้ ว่าจะไปทำอยู่ หาที่ปรึกษาอยู่
ลองไข่ปลา
ว่าจะทำยังไงถึงจะถูกต้อง
ต้องไปแจ้งความประสงค์ครับผม
หมกเด้ง
หาอยู่ ยังไม่ให้ใครเป็น
ปลาไข่คือจับมันมา เดี๋ยว
หาอยู่
อ๋อ
ยังไม่ได้
กำลังจะออกแม่แพร่ลูก
หาที่ปรึกษาอยู่
ว่าจะไปปล่อยอยู่
นุ่มๆ หอมๆ บ่คาวเลย
ยังไม่ได้เนาะ
อ๋อ โอเค
ต้นจะเป็นที่ปรึกษาพี่เหรอ
ไม่ ไม่ ผม
แซ่บมากเลย
ผมตัวเองยังไม่รอดเลย
พี่เองก็ยังจะไม่รอดเหมือนกัน
อันนี้หมกหนู
หมกหนูอุทัยกันนะครับ จับดีแต่ว่าเป็นแต่มีกระดูกคาคอเลย
ตัวนี้นะ
มันมีกระดูกเขามีแต่ก้าง
ก็ยังหมกของตลาดเลย มีมือดีว่ะ
กระดูกไม่ได้มีแต่ก้างเลย
มีดูกอยู่
ปักเต็มเหงือกกูเลย
มาแจกไปย่องเอา ย่องกันเอาเลย
มาทำเรื่องไว้ เขาแจ้งล่วงหน้าไว้แล้ว
ต้องกับข้าวเหนียวผมว่า
แจ้ง
สะใจเลย
พี่ก็เป็นผู้น้อย
กระจังหรือเปล่า
นุ่มละมุนนะครับ สูตรนี้ลองเฮ็ดเบิ่งครับ
แล้วแต่เขาจะพาทำนะครับ ถ้าพี่เห็นด้วยพี่ก็โอเค ถ้าพี่ไม่เห็นด้วยพี่ก็ขัดขืน
พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย พูดถึงเรื่องแจ้งก็เปล่า
พี่ไม่ยอมเซ็นตัวให้
อ๋อ
พวกเด็กมันลามปาม
โอเค เข้าใจแล้ว มาถึงเรื่องนี้แล้ว
เราไปเนี่ย
ไม่ใช่ถึงนี้ วกกลับมาเรื่องนี้อีกแล้ว
ไปเล่นกันรุ่นลูกเราไม่เล่นหรอก ฉันนั่งนอนยิ้มนะหัวเราะบางคน เดี๋ยวคนกิน
แสดงว่ามันทุกอย่างตัวนี้ ปลานิลก็ยังมันนะครับนี่
เดี๋ยวคนกินรับผิดชอบเอง
ไม่ใช่ มันก็ไหม้แค่เกล็ดเลย
แซ่บคือกัน
โอเคอยู่
แต่สูตรปลาเข็งไว้ ปลาเข็งมัน แล้วก็น้ำมันปลามันสิแซ่บกว่าปลานิลอีกครับผม
รับผิดชอบเลยท้องตัวเองแหละ
เนี่ยข้างในมัน
เนื้อมันให้หมาครับ
มาอีกแล้ว มากินดีๆ ว่ะ
ไปก่อนนะ พูดจริงๆ ว่าจกเข่านี่มันโคกเข้าไง
เฮ้ย บ่หยุดเข่าเลยเหรอเมื่อกี้นี่
มันจะจกเข่าแล้วโคกไอ้
เสียงเขา
โคกได้ต้มปลา
มันจะกินกล้วยปลา
แซ่บดีครับ ฝีมือตัว
เบียดสองเดือน อาจารย์ท่านเรือสาม
ใหญ่แฮะ
บ่ สูตรผู้ไทยครับ เพิ่นสับดีมากเลย แล้วก็แซ่บคัก
กึบกึบ
เออ แซ่บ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 
หมกหมูแซ่บมาก สุดยอดเลย
ใช่ ใช่ครับ
สุดๆ
แซ่บหลายคือกัน
ใบเนียมพร้อมนะครับผม ใบที่ผมเคยใส่เหล้าแต่ก่อน มีเพื่อนเอามาฝากอยู่ เหล้าแบบมีใบเนียมข้างในพร้อม เหล้าแต่ง
มีงูเห่าหอมนะ
หอมมาก
มีงูเห่าหอมนะ
ใส่เบิ่งกันน่ะ เหล้าแต่ง
เหล้าแต่ง
มันสีบันทอนตับแต่งข่อยได้ปะ
เซียนเขาลิ้น แซ่บดีว่ะ
หมดไหลเลยว่ะ กินอะไรกันเนี่ย
หอมอีหลีเด้ หอมลงไป กินอะไรกัน หอดคอแบบ
โอ้ นั่งงงเลยว่ะ กินอะไรกันเนี่ย
หอมลึก
บ่บาดคอขึ้น
แม่น
นิ่มขึ้น
จานแฮกแนวที่นี่
บ่ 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 ผมบ่เอา มีแนว
เพราะว่าถ้าพิมพ์ตัวนั้นมันกด มันไม่ได้กด มันไม่ได้กดหลายนั่นแหละ ตัวขาวมันแค่มันกดนั่นซื่อ
มันเป็นความหื่อซื่อ แต่ก่อนเป็นความหื่อ เฮาเฮ็ดใหม่ๆ เกิดใหม่ๆ เห็นปะ
ฮ่องกง ฮ่องกงเลยนะ
ฮ่องกง
คนดังเนาะ ถ่ายอยู่เลยนะ คนดังเนาะ ไปถ่ายอยู่เลย ย่างถ่ายไป
เป็น
ไปย่างไปสั่งก๋วยเตี๋ยว ผมสิถ่ายคลิปอยู่เนาะ ไปสิ
ไปแอ่วเมือแล้วครับ ไปเอ็มจักบาทมา
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวผมสิไปถ่ายคลิป
อ๋อ โอเค ไป
สั่งก๋วยเตี๋ยวก่อน เอามาเรียกกัน